สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้สั่งปลาส้มน้อยคอยรักของน้องตัมมี่ในเพจตัมมี่หิวข้าวจ้ะ มาลองมองเห็นเพิ่นได้ขายดีจ้ะ สั่งจากอีสานสุดลงมาขึ้นมาเหนือสุดเลย ส่งมาเชียงราย เห็นเพิ่นน่ะว่าแซ่บจั่งซี้นะก็เลยอยาก100พี่น้อยนี่กระปุก100ได้หลายได้หลายอยู่เดะเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวแกะให้เบิ่งสดๆเลย เห็นแล้วหอมหอมแต่ว่ากินเบิดบ่ล่ะออกเบิดก็ได้คือมืดวะมืดบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเนาะพี่น้องปลาสร้อยพี่น้องมันเป็นปลาสร้อยงามงามปลาสร้อยโตกำลังพอดีกินนี่ล่ะลองกินสดๆเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องท่านใดบ่กินสดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเบิ่งหลายๆหลายพี่น้องเอาออกนิดหน่อยเดียวเนี่ย100ได้หลายคักเดี๋ยวเอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะซิมก่อนแล้วก็มีอันกระเทียมโทนนำด้วยจ้ะอันกระเทียมโทนนี่กระปุกละ100จ้ะลองสั่งมาเบิ่งขออนุญาตเอาส่งฮ้อนฮ้อนเห็ดออกจั่งใดพี่น้องเห็ดเพาะก็ออกคักคักเดะเชียงรายปีนี้เห็ดเพาะก็ออกหลายเห็ดระโงกกำลังเริ่มออกอีกแล้วจ้ะเพิ่นแพ็กมาดีดีเพิ่นเฮ็ดอันกันน้ำฮอกน้ำเจาะออกเดี๋ยวเอาให้เบิ่งอะกระเทียมโทนนี่ค่ะเป็นตากินคักเอาเนาะเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเห็นเพิ่นนั่นขายในเพจเพราะว่าเป็น FC เพิ่นติดตามเพิ่นเฮ็ดเพจก็เลยสั่งเพิ่นมากินจ้ะนี่เป็นบักพริกจ้ะพริกแด่สวนเก็บมาเองปลูกเองเก็บเองอากาศก็ร้อนข้าวร้อนๆจ้ะเอาหยับออกก่อนเนาะเพิ่นบ่ได้จ้างดอกจ้ะแต่ว่าอยากเอามานำเสนอให้เพิ่น มามาพี่น้อง มามาซิมนำกัน ในเพจพี่ ตัมมี่หิวข้าวนะ เพิ่นเป็นทีมงานเดียวกับอั่น บ่าวแดงกับน้องหมวยบ่ฮึจ้ะแม่นเห็นเพิ่นกินออกเพจไปแซ่บแซ่บ กรอบๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง หวานกำลังพอดี ลองหามากินเด้อพี่น้องแซ่บ พี่น้อง ปลาส้มแซ่บ แซ่บอีหลี บ่ได้อวยเดะแซ่บอีหลี บ่คาวบ่หยังเลย ลองเด้อพี่น้อง ปลาส้มแซ่บอีหลีพี่น้อง กระปุกละ100จ้ะ พอซื้อกินอยู่ โทรศัพท์คือมืด ได้ยินเสียงเพลงบ่พี่น้อง หน้าบ้านเพิ่นรับซื้อลำไย ทางเหนือลำไยออกแล้ว ลองสั่งมากิน แซ่บ แซ่บอีหลี บ่คาวบ่หยัง บ่มีกลิ่นคาวของปลาเลยจ้ะ ฉีกเป็นตัวเลย เพิ่นเฮ็ดมา สะอาดดีดีพี่น้อง เพิ่นแพ็คให้มาให้อย่างดี เบิ่นนี่สั่งมากิน คนที่มักกิน ปลาส้มจ้ะ สิเอาทอดก็ได้ เดี๋ยวกระปุกนี้สิเอาทอดให้เบิ่งนะจ้ะ แซ่บอีหลี บ่คาวพี่น้อง บ่คาวเลย บ่มีกลิ่นปลาส้ม กระเทียมโทนดองก็แซ่บ ต้องลองเลยพี่น้อง ปลาส้มนี่ ผู้ใดมักสายปลาส้มนี่ ลองเบิ่งจ้ะ แซ่บ แซ่บสมคำล่ำลืออีหลี เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเฮ็ดอันสุกให้กิน ให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ <coughs> อันนี้กินอันสดก่อน แซ่บ